สวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วกับเกมเส้าหลินซ็อกเกอร์นะคะ เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมาก ใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง เม้นมาได้นะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ เราเริ่มกันที่ 1 บาทกรุบกรุบปลายปลายปลายอะไรล่ะ ตัวนี้นะคะ เกมนี้มีให้ลุ้น scatter ด้วย แล้วก็มีให้ลุ้นตัว Y เหมือนเดิมนะจ๊ะ คืออันนี้นางจะต้องเรียงกัน 3 อันขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ ซึ่งตอนนี้ฉันยังไม่ได้อะไรเลย ฉันก็งงมากมายอะได้มา 40 ตังค์ไปต่อที่ 2 บาทจ้ะแม่จ๋า ไปโลด อ่ะ 2 บาทแล้วนะ ให้อะไรบ้างไหม ตัว Y ก็มา แต่ไม่แตกเลยงงมาก อุ๊ย อันนี้คือ ตื้อ อ่ะ บาท 60 นะคะ 5 บาท แก เกมนี้ยังไง วงการหัวเกรียนยังไง <laughs> นะจ๊ะ เฮ้ย ถามจริง ถามจริง ไม่ได้เลย อ่ะ ไปต่อ อุ๊ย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  ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้อยู่เตง 20 บาท กรุบกรุบ อ่ะ ไปต่อกันที่ 3 บาทนะจ๊ะแม่จ๋า เกมนี้นะคะ เป็นเกมของค่าย PG นะจ๊ะ ส่วนเว็บที่เล่นก็คือเว็บ OHO24HR นะคะ อุ๊ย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  รางวัลก้อนโตมาแล้วแม่ ได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่แน่ใจ แต่น่าจะได้เยอะเพราะว่าทะลุ100แล้ว 200 หรือเปล่า ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะไม่กดข้าม ฉันจะลุ้น ยังไงแม่ ไปรางวัลก้อนโตแบบซุปเปอร์เราเด้อ ได้มา 210 บาท เอ้ย ปังปัง 3 บาทแรก 210 บาทก็คือปังนะคะ ใครอยากเล่นนะคะ อันนี้เป็นเกมของค่าย PG นะคะ แล้วก็เว็บที่เล่นก็คือ OHO24HR นะจ๊ะ วันนี้พอแค่นี้เพราะฉันได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะโดนดูดคืน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ